ได้ ครับผมครับผมดูแลให้ครับ
แล้วก็ร้านนู้นยังไม่ได้ถ่าย อันนี้ร้านเค้ก20ร้านนี้ยังไม่ได้ถ่ายมาเดี๋ยวร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ร้านทีมอนยังอยู่ทีมอน ทีมอนทีมอนอันนี้ร้านทีมอน หน้าตาดีร้านนี้อร่อยด้วยไป แล้วก็ร้านขนมไข่กรอบ ร้านขนมไข่กรอบแล้วก็แหนม แหนมแม่ค้าหายไปไหนเนี่ย ร้านหมูกรอบ หมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบมีเมนูใหม่ด้วยนะครับ
หมูสามชั้น
เมนูใหม่เมนูใหม่
ยกให้เขาดูหน่อย
สามชั้นทอดน้ำปลาขีดละ49นะคะ แบบนี้เลยค่ะ
ทอดน้ำปลา
ใช่ค่ะลูกค้าซื้อไปเยอะ
แล้วร้านอร่อย เดี๋ยวจะมีไส้กรอกอันเล็กๆร้านเนี้ยร้านไส้กรอก นี่ ที่เขาเอาไส้กรอกอันเล็กๆมาเสนอไปเอามาขาย ไส้กรอกอร่อย แล้วข้าวหมูอบ ข้าวหมูอบ ร้านข้าวหมูอบแล้วก็ร้าน กุยช่ายกุยช่าย
เสียงเบาครับพี่เอก
ใช่นึ่งสดค่ะ
กุยช่ายนึ่งสดทั้งทอดทั้งสดนะเนี้ย
ใช่ค่ะมีทั้งทอดทั้งสดค่ะแบบเป็นลูกทอดก็มี
มีทั้งทอดทั้งสดนะครับ
มาทุกวันนะคะ
ขายทุกวันนะครับ
มาทุกวันร้านนี้ แล้วก็ร้านผัดไทย ผัดไทยห่อหมก อันนี้ร้านผัดไทย อันนี้ร้านผัดไทยนะแล้วก็ร้านห่อหมกห่อหมก35 บาท ห่อหมก35 บาทก็ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปยังอยู่นะร้านห่อหมก35 บาทก็ยังอยู่ยังไม่ได้ไปไหนนะมาซื้อกันด้วย35 บาท3 ห่อ 100ซาลาเปาแล้ว ซาลาเปาไข่
คิดถึง FC ทุกคนเหมือนกันครับผม
ก็ร้านอะไรเนี่ยเต้าหู้ทอด
ทอดที่เขาถามอยู่เมื่อกี้
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด
แล้วก็ร้านขนมตาล ใหม่
ตกแรงด้วยอย่ามาทางนี้นะครับ
ร้านนี้พี่ยาบอกเลยว่ามันสุดยอดของขนมตาลแล้วเนี้ย คือสุดยอดของขนมตาลแล้วที่กินมานะ
อ๋อ
อร่อยที่สุด แล้วก็ บอกได้เลยว่า35 บาท3 กล่อง 100นี่คือดีมากราคาดี เนี่ยดูดิ
อันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะดูดิ ใหญ่มาก
ทำไมล่ะพี่เอกไม่ไลฟ์อ่ะ
ไลฟ์อยู่ไหม
อ๋อนี่ไลฟ์อยู่
ใช่ครับ
อ๋อ
ไลฟ์อยู่
เนี่ยอันเนี้ยคืออร่อยมากต้องมาลองนะเนี่ยต้องมาลองกันเลยนะ
โอ้น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
แท้
เพชรบุรีค่ะ
ของเพชรบุรีเลยนะครับเนื้อตาลแท้เพชรบุรี
เนื้อตาลแท้ของเพชรบุรีนะครับ
เดี๋ยวพี่ยาชิม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
พี่เอกจ่ายตังค์
เมื่อกี้แบงค์ร้อยไปยังครับ
นะครับ
นะแบงค์ร้อยของพี่เอกของพี่เอก ตังค์พี่เอก
ใครที่ทานเจมาได้เลย
เอาไป300นะคุณ
ใครจะเอาไหมโบราณมาเร็วมันอร่อย
ขนมตาลนะ
เย็นไหม
นี่เด็ดสั่งหมด
ขนมถ้วยร้านนี้ ขนมถ้วยบอกเขาดิขายเท่าไหร่
ขนมถ้วยปฏิหารย์ครับขนมถ้วยนายอ้นนะครับฝากร้านด้วยนะครับตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ
ตกถ้วย 20 ไม่ได้ซื้อเพราะว่าพี่ยากินขนมตาลไปแล้วนี่
ถ้วย 20 บาท อ่า
อันนี้อร่อยมาก20 บาท คือดีมากขนมถ้วย6ถ้วย20อันเนี้ย
คิดถึงเพื่อนเสมอค่ะแม่ไลฟ์สดเวงเวงมากคุณดวงรัตน์
ใคร
FC พี่ยา
FC พี่ยานะ20 บาทเนี่ยขนมถ้วย6ถ้วย20มาช่วยพ่อค้าซื้อกันเยอะๆนะพ่อค้าน่ะ ลูกเขาไม่ค่อยสบายอยู่ใช่ไหม
วันนี้เอาลูกมาเลี้ยงด้วยเนี่ยครับ
ใช่
ไปโรงเรียนด้วย
เอาคนที่ว่า
นี่นะ
อ๋อ
นี่น้าก็ไปนอน อ๋อไปนอน
มาช่วยพ่อค้าซื้อเยอะๆเพราะว่าพ่อค้าเขาเลี้ยงลูกแบบลูกเขาไม่ค่อยสบายอยู่วันเนี้ย
ครับขอบคุณมาก อืม
เกี๊ยวกุ้งทรงเครื่อง10 แถม 1 10แถม 1
ขนมถ้วยอร่อยคุณนภพรบอก คุณเย็นหอมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณเทียน
เกี๊ยวทรงเครื่องนะครับ
ตัวแถม1ตัว แม่ค้าไม่พูดเลย ให้พี่ยาพูด
โอ้โหคนสาม
ค่ะ ระวังนะ
กล่าวว่าใครมาแพงแน่ดู
ได้ค่ะ นี่ค่ะพี่ยาพร้อม หนึ่งสองสามให้
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
กระทงละ20 บาทค่ะ มีปลาช่อนกับปลากายค่ะปลาช่อนนะคะ เนื้อจะอยู่ด้านบนค่ะสองชิ้นแน่นๆอย่างนี้เลยปลากายนะคะ จะอยู่ด้านล่างค่ะ เนื้อจะเป็นปลากายขูดนะคะสามชิ้นค่ะ เป็นผักเป็นใบยอค่ะ จะเป็นใบยอ
เอามาจากไหนเอามาจากไหน
มาจากสิงห์บุรีค่ะ
มาจากสิงห์บุรี
ใช่ทำนึ่งสดใหม่ทุกวันค่ะ
แล้วค่อยมาเปิดตรงนี้
ทำซึ้งต่อซึ้งเลยค่ะแต่ต่อหวานด้วย
พอดีค่ะ
ไปดูร้านอื่นมา ร้านบางกาแฟก็ยังอยู่ แล้วก็ร้านอะไรนะอะไรแล้ว20 บาท แค่ถ้วยละ20นี่นะเค้กอะไรก็เรียก
เค้กเกอร์เค้กเกอร์
เค้ก เค้กเกอร์
เทคเกอร์20 บาท
20 บาท20 บาท
โอ้
น่ากินมากเทคเกอร์
ถ้วยละ20อันนี้น่ากินมากเยอะมาก 20 บาทคนไหนอยากซื้อไปขายก็
อืม
สวัสดีครับพี่สุวรี
ไปขายต่อได้ 35 3 อัน 100อันนี้ไปวางขายได้เลย 35 3อัน 100นะ
วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้
คุณกวางเปลี่ยนชื่อใหม่
20 บาท
คุณกวางเอง ทราบแล้วคุณกวาง
ขายต้อง
เปลี่ยนชื่อใหม่
ขายรสชาติ ทุกวันเลยปลาทูร้านนี้
นึ่งใหม่ๆสดๆทุกวันจ้า
เรื่องกันนี้ว่า
ใช่นึ่งใหม่ๆสดๆทุกวันและราคาไม่แพง ราคาดี3 ตัว 100
มีตับด้วยแต่วันนี้ตับหมดแล้ว
31ไลค์แล้ว 31ไลค์แล้ว
ตัว 100 ใหญ่ใหญ่
สองตัวก็ใหญ่สองตัว
ใช่2 ตัวก็ใหญ่
ใช่ผมกินนั้นอร่อยเนาะ
ติด2 ตัวก็ใหญ่
กิน คุณกินมา
2ตัว 100ก็มีใช่ไหม
ตลาดเพชรอารีครับสมุทรปราการ
จ้าอันนี้สองตัว80 90
ผมไปเจอน้องวันแรกเลยนะน้องขายวันแรก
ตัว 100
จ้า
เลยช่วยน้องโอ้โห
สวยอ่ะ ประตูมาก
ไม่ชอบลูกน้องหนู
ประตูสวย
ได้ตัวสุดท้ายด้วย
ย่างผู้ใหญ่วันยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
ได้เลยจ้ะ
ไม่ชิม
นี่ครับ
ไม่สามารถเอาครับตรงนี้แต่ผมวางขายได้
หมูย่าง
ผมครับจะ วางให้ชิมได้เลย กดเลย
ยาก
ใส่กล่องให้
มาจากนครปฐมนะ
อันนี้
ราชบุรีราชบุรีพี่
อ๋อราชบุรี
อันนี้เป็นส่วนที่แม่ค้าให้ชิมนะครับ
ใช่ อันนี้อร่อย ไปเขามีให้ชิมก่อนก่อนที่
ใช่แม่ค้ามีให้ชิมด้วย
ซื้อเขาให้ชิมก่อนก่อนที่จะซื้อร้านนี้
อ๋อแม่ค้าให้ชิมด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ชิมชิ้นนู้นนะคะ
อะไรฮะ
ชิมชิ้นนู้นค่ะ
ครับร้านนี้นะคะนี่
ร้านต้มมันหม้อนี้ไม่ไปไหนอยู่กันเหนียวแน่น อยู่กันเหนียวแน่นนะ อร่อยร้านนี้อร่อยไป มาแล้วก็ร้านหมูปิ้งโบ๊ะบะ
ปิ้งโบ๊ะบะ
หมูปิ้งโบ๊ะบะนี่ไง ร้านหมูปิ้งอร่อย ร้านเนี้ย ปิ้งโบ๊ะบะของ
ข้าวขาหมูสดร้านยังอร่อยไหม
ขายดีขายดีร้านนี้
ข้าวขาหมูอยู่นะครับข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูลืมไป
เราไม่ได้เดินไปช่องนู้น
ขาหมูเราไม่ได้เดิน ไปเอาไปตรงนี้ก่อน
เอาล็อกนี้ให้หมดก่อนพี่ซ้ายมือ โอ้
ร้านเขียนป้ายแล้วอันนี้ร้านข้าว
เสียงจากสวรรค์
ข้าวผัดปูยังไม่ได้ไปไหนนะ ถ้าไปเมื่อไหร่แล้วเขาจะบอกพี่ยาก่อน
ครับผม
นะเขาจะไปบอกพี่ยาก่อน
ใช่ครับยังไม่ไปไหนครับ
ได้ยังไม่ไปไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมครับ
เขียนป้ายแล้วพี่ยาก็ไม่รู้
ขอบคุณมากครับ
ร้านปลาทู 2 ตัว 100ปลาทูมี2ร้านนะ
อ๋อ ตอนนี้เหลือ2 ร้านนะครับ
ได้ ร้านหนึ่งเขามาส่งลูกชิ้นให้เรา
อ๋อ
เขาเอาของมาส่งให้เรา ร้าน คนขนม20ทุเรียนก็ยัง
เคยไปซื้อแล้วหมูปิ้งอร่อยมากค่ะ
หมูปิ้ง
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ทุเรียนดูเรียนดู
ทุเรียนก็ยังอยู่นะ
ภูเบลเลอร์เลย
ใช่ครับใช่ครับร้านข้าวขาหมูตอนนี้มีอยู่ร้านเดียวนะครับ
ยังใหญ่อ่ะ
ทุเรียนยังมีอยู่นะ ทุเรียนยังมีอยู่นะทุเรียนทอด
ทุเรียนกวนทุเรียนสดที่ในชวนครับ
100
นี่อะไร
20 บาทครับ
20 บาทเอง เนี่ย20 บาท
เกี๊ยวปวดกาม
102 2.2
20 บาทนี่เกี๊ยวจะปวดกามมาเยอะ
ใช่
เห็นอย่างเงี้ยมันเยอะนะ มันต้องซื้อจริง
เขาสั่งไว้แล้ว
อร่อยอยู่แล้วครับแต่ว่ามันแบบ มันดูเยอะ20 บาท นี่เป็นชิ้นสวยๆ